เอาละครับทุกคนครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่ผม Easy Game ที วี นะครับแล้ววันนี้อยู่กับเกม LOR นะครับผมโอ้โห ก็ stream LOR ไปก็คือเกมการ์ดนั่นแหละครับผมทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะไม่ค่อยหวือหวาแต่ว่าถ้า stream จะดีกว่าจริงไหมอืมก็จริงนะครับแต่ว่าเกมนี้มันต้องใช้สมาธิเพราะฉะนั้นก็ผมลองเอามาอัดเป็นคลิปลง YouTube ดีกว่านะครับก็ตัวเกมตัวนี้นะครับผมก็ผมว่ามันน่าสนใจนะผมจะเล่นให้ทุกคนดูแล้วก็แนะนำวิธีการเล่นบวกกับสอนเล่นแล้วก็อธิบาย passive card ต่างๆด้วยนะครับผมก็อาจจะมี อี พี ต่อนะถ้าคนอยากดูต่อนะเพราะเกมมันไม่ได้น่าเบื่อนะเอาจริงถ้าสมมุติว่าเราอ่ามีความสนุกในการเล่นมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งมันขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะเอาการ์ดไปตีเขาแล้วเนี่ยเราสามารถจัด deck สร้าง deck หรือซื้อการ์ดเพื่อทำ deck ของตัวเองได้ด้วยนะครับ กดเล่นก่อนเลยเลยกันนะครับผมเล่นกับคนเลยนะกดลง rank ไปเลยช่างมันครับเกมนี้นะทุกคนเห็นผมแพ้หรือผมชนะเนี่ยก็ไม่ต้องอะไรไปนะแพ้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะเกมนี้มีพลิกผันได้เสมอนะครับเกมนี้ไม่ต้องกลัวแพ้กลัวชนะส่วนใหญ่ก็จะแพ้บ่อยอยู่แล้วชนะก็ส่วนน้อยนะครับคนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมนี้เขาเก่งหมดแหละแต่มือใหม่เนี่ยแนะนำให้เล่นกับ bot นะครับเพราะว่าจะง่ายกว่าเนาะ ผมขอเล่นกับคนเลยแล้วกันนะแพ้เป็นแพ้นะครับโอเคอันนี้คือไอ้ที่ผมติดดาวไว้นะคือ deck ทั้งหมดที่ผมจัดแล้วมันโหดมากนะฮะคือติด top deck ของผมเลยอันนี้คือการจัด deck เลยคือว่าอันนี้คือ deck ที่เขาแจกก็คือบอกที่เขาเรียกว่าไงดีวะพูดไงดีวะก็คือเกมแจกนะฮะ deck พวกนี้เกมแจกหมดเลยนะครับ deck ที่ติดดาวนี่คือผมจัดเองเลยนะแล้วก็ค่อนข้าง work อันนี้ deck นี้นะครับผมชื่อ deck ว่า Dragon of the ฮุนฮุนเออกูตั้งเองเลยกูอ่านไม่ออกวะ มันชื่อแปลไทยว่ามังกร แห่งความล้าหลังนะครับนี่ไงก็คือ deck เนี้ยนะครับเป็น deck มังกรนะครับก็คือผมจัดเอาไว้เองก็คือไม่ได้ดูใครเลยก็คือจัดเองเลยจัดเองล้วนนะครับแล้วก็เป็น deck ที่ผมชนะใน rank บ่อยมากเลยนะคือ deck มังกรนะครับกดไปเลยรอบหนึ่งฮะ let's go โอ้นี่เล่นชัวร์เลยมีผีด้วยนะครับ deck ผี อ่ะโอเคผมเล่นเป็น deck มังกร deck มังกรเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับความสามารถที่เขาเรียกว่าโทสะนะครับก็คือว่าถ้าหากเราสามารถสังหารศัตรูได้โดยเราไม่ตายมันจะเพิ่มพลังโจมตีบวกหนึ่งเพิ่มเกราะบวกหนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายนะครับถ้าเราสังหารเขาได้แล้วเราไม่ตายนะมันจะเพิ่มบวกให้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเอาออกไปก่อนตัวไหนที่ค่า cost mana ใช้เยอะนะครับให้เอาออกไปเลยตอนต้นเกม นะครับอันนี้อันนี้เก็บไว้นะครับอันนี้ใช้ได้เอาออกไปเดียวพอนะครับ อ่าโอเคแม่งไม่ได้ monster ฮิปเราก็เล่น turn แรกไม่ได้นะครับรอจั่วการ์ดอ่าเล่นได้เล่นได้มี elusive นี่เลยนะครับ ลงไปก่อนนะครับอันนี้เกรดหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม mana เราจะเหลือศูนย์แล้วเพราะว่าเราลงไปแล้วครับซึ่ง unique ตัวนี้นะครับอ่ะจิตตีเลยนะตาแรกเราตีได้ฟรีนะเขาบล็อกอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับยกเว้นแต่เขาจะใช้เวทซึ่งเขาฉลาดพอที่จะไม่ใช้นะครับ แล้วถ้าเราตีเนี่ยอันนี้คือความสามารถของตัวมันนะครับ คือมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกการ์ดนะจริงๆมันไม่ได้จะกลับเข้า deck หรอกนะครับแต่เป็นความสามารถโอ้โหเหี้ยมา เป็นความสามารถของตัวนะ ตัวเมื่อกี้ก็คือว่าถ้ามันตีแล้วมันจะสับทรัพยากรเข้าไปใน deck ใหม่ ลงแพะไปนะครับ ความสามารถของแพะคือจู่โจมจะสร้าง เกมหนึ่งใบในมือครับ เกมก็คือ การ์ดคิวพันธมิตรนะครับ แล้วก็บวกพลังโจมตีให้นะครับ ก็คือมันจะสร้างความสามารถของตัวนี้เลยนะ ก็คืออันนี้ความสามารถของแพะ เราอ่านความสามารถเป็นภาษาไทยนะ เราอ่านได้ เกมนี้ใครอยากจะถอยมาเล่นก็ใน Play Store เลยครับ LOR นะครับ เป็นเกมไพ่ ก็โหลดตัวเกมข้างในสองกิกนะครับ สองกิกกว่า เราจะฟาดเลยก็ได้นะ ฟาดไปใคร ถ้าเขาบล็อกเขาก็ตายนะครับ แต่ถ้าเขาเอามาบล็อกเนี่ยเราก็ตายเหมือนกัน เราเลือกได้ว่าจะตีหรือไม่ตี ซึ่งตอนนี้มังกรในมือเรายังไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอาตัวนี้ไปเลยนะครับ เออ แต่ตัวนี้คือจริงๆแล้วมันต้องเอาไว้ลงท้ายๆเว้ย เพราะว่าตัวนี้มันจะตายง่ายมาก คือเลือดสองเองนะครับ คือถ้าเอาไปบล็อกก็ตายนะครับ หรือว่าโดนเวทเราก็หายแล้ว อ่ะฉลามนะครับ ฉลามสั่งบล็อกไม่ได้นะ แต่ว่า เราฟาดได้แล้วตอนนี้ เราตีครบเลือดเลย งั้นเสี่ยงตีเลยไหม เสี่ยงตีเลยกัน ใช้การ์ดเวท buff พลังครับ เออ ใช้การ์ดเวท buff พลังอ่านเอา ต้องอ่านดูนะเกมนี้ ต้องอาศัยดูซิว่าเขาจะเอาตัวไหนบล็อก เขาอ่าเขาบล็อกตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าเขาใช้เวทเขาอาจจะหยุดผมได้ แต่ถ้าเขาไม่ใช้เขาหยุดผมไม่ได้ครับ ผมไม่ตายด้วย อ่าเขาใช้เวทแล้วนะครับ มอบเกราะเพิ่มครับ ให้ไม่ตายนั่นเองนะครับ งั้นผมก็ตีเขาไม่เข้าครับ เขาสวน ผมก็ยังไม่ตายอยู่ดี ยังกลางๆครับ ยังกลางๆ อันนี้คือต้องฮิวแล้วนะ ต้องใช้การฮิวแล้ว ไม่งั้น ไม่งั้นจะบักเจ้านี่ผมตายแน่เลย อ่านไม่ออกชื่ออะไรวะ ลูเครสเลย อัญเชิญ อ่า เป็นผีครับ อัญเชิญตัวที่มีชื่อว่า โอ้อ่านไม่ออก เชิญมาสามใบเลยนะ เชิญเยอะชิบหายเลย เอาเป็นว่า เราใช้นี้ไปสาม จั่วมังกรขึ้นมือมาสองใบนะครับ อ่า มังกร โอ้โห เนี่ยฮะ ได้เจ้านี่มาแล้ว เจ้านี่คือแชมเปี้ยนนะครับ การ์ดกรอบทองเขาเรียกว่าแชมเปี้ยน ซึ่งแชมป์ ซึ่งการ์ดที่ โอ้โห เสียงดังเหลือเกิน การ์ดที่เป็นแชมเปี้ยนจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโกงเนื่องจาก อุ้ย ผมบล็อกไม่ได้ตัวแล้ว คือผมต้องปล่อยบ้างเลยอะ จะฮิวหรือจะลง ลงไหม ลง elusive เราสามารถรอดได้เลยนะ แต่ว่า elusive เราจะตายฟรี ถึงลงไปก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก เอาเป็นว่าเรา เราจะปล่อยหรือไม่ปล่อย เราฮิวตัวนี้แล้วกัน ปล่อย elusive ไว้ลง turn หน้าแล้วกันนะครับ elusive เนี่ยเขาจะบล็อกไม่ได้ถ้าเขาไม่มี unique elusive เหมือนกันนะครับ หรือมีเวทเอาไว้ฆ่านะ อ่ะ แล้วพี่แกก็ตีเรานะครับ พี่แกตีสี่นะครับ ตัวนี้ตีสามโอเคสามารถได้ ที่เหลือปล่อยแม่งไปนะครับ เวลามันตีเรามันก็จะตายฟรีไอ้พวกนี้ เพราะว่ามันเชิญมาแบบแป๊บเดียว เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์สีม่วงอยู่ข้างบนอ่ะ ก็คือนาฬิกาทราย ตะ มันตีเราเสร็จปุ๊บมันก็ตายนะครับ อ่ะ ฉลามแม่งหาย เราได้ตัวนี้นะครับ คือแพะตายแล้วแพะมันจะเสกอันนี้ให้ เอาไว้ฮิวเพื่อนนะครับ เอาละได้เวลาลงมังกรสักตัวแล้วนะครับ จะเอา elusive เล่นเลยหรือมังกร มังกร cost เยอะมากเลย อ่ะงั้นเราเราลด cost มังกรด้วยการลงไพ่ใบนี้ก่อน ไพ่ใบนี้เนี่ยเมื่อพันธมิตรมังกรนะครับ ถ้าเมื่อลงไปนะฮะ มังกรทุกตัวจะค่าไล่ลดลงนะครับ ไปเหลือสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราลงนี้ไปก่อน
Come hither, you beasts of glory!
อืม เราลงได้อีกใบหนึ่ง มันจะเหลือแค่
The skies darken with their approach.
สองนะครับ อ่ะ พอมันเหลือสอง เราลงตัวนี้ได้อีก คราวนี้ทัพเราเยอะกว่าเยอะ เรามี elusive ตีฟรีตัวหนึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะ อ่ะเขาไม่สนใจเราซัดเลย อืม ขอซัดคืนเมื่อกี้เขาซัดเราหนักนะครับ เขาบล็อกตัวหนึ่ง เขาใช้เวท เขาไม่ใช้อะไรเลย เขาไม่ใช้เวทสนอะไรเลย เราฆ่าฟรี อ่ะ ถามว่าทำไมตัวมันไม่โบ๊ะกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าโจมตีก่อน มันจะอ่ะ มัน มันยิงผม โอ้มัน การ์ดเวทอะไรก็ไม่รู้ความเสียหายสี่หน่วย สี่หน่วยเลยนะ โหดมากเลยนะ อย่างนี้นะขึ้นชื่อว่า deck ผีจะโกงก็ตรงที่เวทมันจะสามารถฆ่าสังหารได้เลยนะครับ มาแล้วใช้เวทอะไร อัญเชิญไอตัวแบบนั้นมาอีกแล้วครับ เอามาแป๊บหนึ่งนะครับ อืม อ่า แล้วแต่คุณเลยครับ เชิญเลยฮะ เอามา ตีแค่หนึ่งนะครับ งั้นก็ไม่น่ากลัวนะครับ เอาไว้บล็อกแล้วก็น่าไม่น่าตาย เอาแล้วได้เวลาอัญเชิญมังกรเรียบ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ก็เชิญได้เหรอ เชิญด้วยไปก่อนนะครับ ฮึบ มังกรผู้ท้าชิง อัลเดอร์ดากอน แล้วแม่งก็ตีด้วยครับ คือแบบ โอ้โห สุดยอดเลย เอาตรงๆอ่ะเธออะไร อะไร อะไร ลบ อะ อะไรอ่ะ อะไรตัวตนจากพันธมิตร หนึ่งใบแล้วมอบให้ศัตรูแทน โอ้โกงมากอ่ะ โอเค ได้ เอางี้ก็ได้ ผมต้องเอาไปบล็อก การ์ดผมจะกลายเป็นไร้ตัวตน ไร้ตัวตนก็คือมาแป๊บเดียวแล้วไปนะครับ ซึ่งการ์ดเมื่อกี้โกงมากนะ เปลี่ยนจากของเขากลายเป็นของเรา เฮ้ย การ์ดอะไรวะไม่เคยเห็นนะเหี้ยเถื่อนเถื่อนมากเลยนะ ได้เวลา
I serve my people with pride.
เอาละ ผมลงแชมเปี้ยนแล้วนะครับ โอ้โห เขารีบฆ่าเลยเว้ย ขอโทษที พี่มี buff ครับ เลือดเหลือหนึ่งว่ะ อุ้ย ไม่ต้องร้องนะ จุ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  ฮ่าพี่เหลือหนึ่งว่ะ แล้วยังไงล่ะครับ ทีนี้แหละครับ ตาผมเล่นคุณบ้างเลยนะฮะ โทสะได้ มีโทสะตัวหนึ่ง ตัวนี้คอสเหลือแปดแล้วนะครับ อืมหืม คอสเหลือแปด คือตา turn หน้าคือเล่นได้แล้วตัวนี้ ตีสิบบล็อกสิบ คือโกงมากมังกรตัวนี้ มีโทสะใช่ไหม เราลบใจเย็นๆเราฮิวก่อน เราฮิวเพื่อนได้ ฮิวอ่าโอเคฮิวไปสองนะครับ แล้วก็เลือกลงเป็นมังกรเจาะเกาะ เจาะทะลวงให้กับตัวนี้เลย มันมันมันจะคุ้มไม่คุ้มไม่รู้แต่ว่าเราต้องลงนะครับ นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องมีการ์ดอ่าฮิวครับฮิว แสดงว่าไม่น่าจะมีการ์ดบล็อกแน่ๆเลย ถึงไปฮิวเลือดตัวเอง จัดเลยแล้วกัน สองตัวนี้ ก็ด้วย ฮึเอาละ นี่ไงนี่คือ skill เด็ดตัวนะครับ เวลาโจมตีแล้ว มันจะ boost พลังเพิ่มสำหรับเจ้าแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะตีไปเจาะเกาะโบ๊ะโหเข้าสี่อืออือหือเจ็บนะ เจ็บนะโหโคตรโหดเลย ลงตัวนี้ไปเลย คือข้อเสียของตัวนี้คือ ถ้าสมมุติว่าเราลงมังกรมาอีกตัวหนึ่งนะครับ พันธมิตรมังกรนะครับ มันจะโจมตีกันเองก็คือโจมตีตัวนี้นะครับมังกรถ้าเราลงมา แต่ว่ามันก็จะจั่วแลกกับจั่วการ์ดใบหนึ่งนะครับ เฮ้ย elusive นั่นไงกูว่าแล้วสุดท้ายมึงต้องลง elusive เพราะฉะนั้นกูมี elusive ตัวหนึ่งไว้บล็อกจ้า มาสิครับ คุณตีผมไม่เข้าแล้วละฮะ คืนชีพ unit ที่แข็งแกร่งที่สุด โอ้โหอุ้ย โหน่าเกลียดมากการ์ดตัวนี้ เอางั้นผมเอาตัวนี้ลงนะครับ เอาอันนี้ออกนะครับ แล้วเอาตัวนี้ลง ตัวนี้ค่อนข้างโกงเพราะว่า ก็คือว่า unit ของเรานะครับที่มี โทสะ ก็คือตัวนี้นะครับ มีโทสะ มันจะเพิ่มพลังให้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันสาสามารถสังหารได้นะ มันเอาไหมอ๋อ มันเอา มันเอา โอเค ผมก็บล็อกได้ มันไม่มีเจาะเกาะสักตัวนะครับ มันเหมือนปัญญาเอ๋อด้วย อ่ะ ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้มันตีสามใช่ไหม ตีสามบล็อกสี่ไหว อืมงั้นก็เอาช้างมาไว้ตรงนี้ ตัวนี้ไว้ตรงนี้ ไหวครับ พอได้ครับ โอเค เราปล่อยให้หลุดหลุดรั่วไป damage หลุดรั่วไปไหม ไม่ต้อง เออ เราปล่อยให้หลุดรั่วไปหนึ่งก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ไม่ไหวอะไรกับเราหรอก การ์ดเวทบนมือไม่มี อ่า สุดท้ายเราก็ชนะครับ ต้องยอมแพ้ไปนะครับ โอ้ว่ะ เอาว่ะ ตาแรกชนะ ชนะแบบใสๆไปเลยนะครับ คือเจอลงแรงด้วยนะอันนี้ วันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม ให้มีต่อก็คอมเมนต์นะครับ หรืออยากให้มีเจอกับคุณปีศาจไหนก็คอมเมนต์นะ เออ วันนี้ก็ไปเลยนะครับผม บ๊ายบายครับ